โอเค ทุกท่านครับคือ ในส่วนของคนที่สนใจที่จะทำเงินหรือว่าสร้างธุรกิจนะฮะ กับแพลตฟอร์ม EBA Application นะครับ ถามว่าเริ่มต้นจาก0 บาทได้ไหมเริ่มต้นจาก0 บาทเลยคือไม่ได้ใช้เงินในการลงทุนเลยเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกิจกับเราได้ไหม นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่ามันสามารถทำได้นะ สามารถทำได้เพราะเข้าใจเลยบางคนนะครับ อาจจะ คือไม่ใช่ไม่มีเงินหรอกครับจริงๆไม่มีเงินเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ใช่เหตุผลที่สำคัญนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่กล้าลงเงินก่อน นะครับบางคนถามผมว่าบอสเราสามารถสร้างธุรกิจแบบ0 บาทได้ไหมจริงๆกับแพลตฟอร์ม EBA Application คุณสามารถเริ่มต้นธุรกิจด้วย0 บาทได้เลยคุณสามารถเริ่มต้นธุรกิจด้วย0 บาทได้เลยนะครับเพียงคุณดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลดผ่านลิงก์ผู้แนะนำจริงไหมฮะดาวน์โหลดผ่านลิงก์ผู้แนะนำ หลังจากนั้นคุณต้องทำอะไรถ้าคุณไม่ได้ใช้เงินในการลงทุนคุณต้องทำอะไรนะครับถ้าคุณไม่ได้ใช้เงินในการลงทุนนะครับอย่างแรกเลยเมื่อคุณดาวน์โหลดเข้ามาแล้วดาวน์โหลดแบบฟรีๆเลยจริงไหมครับคุณสามารถที่จะเริ่มต้นนะครับในการที่จะสร้างนะครับผลลัพธ์ในส่วนของ Credit Back หรือว่า CB ฮะ นะครับก็คือส่วนลดเงินส่วนลดคืนกลับ นะครับโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องใช้เงินในการลงทุนเลยแต่คุณสามารถที่จะนำ Product ซึ่งอยู่ใน ตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ของเราเนี่ยนะครับไปเสนอเพื่อขายได้ไหมครับไปเสนอเพื่อขายได้ไหม นะครับแล้วก็มาซื้อใน รหัสของเรามาซื้อในแอปพลิเคชันของเราตรงนี้ Credit Back ขึ้นไหม Credit Back ขึ้นไหมครับขึ้นจริงไหมครับปัจจุบันมีสินค้าที่อยู่ในตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ของเราเนี่ยมี30กว่ารายการ เราสามารถที่จะนำสินค้าไปนำเสนอให้กับลูกค้าของเราหรือว่าเพื่อนที่สนใจหรือบางคนอาจจะไม่ได้สนใจโหลดแอปพลิเคชันหรอกครับแต่เขาเห็นรายละเอียดสินค้าซึ่งอยู่ในตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมากๆครับคุณสามารถเริ่มต้นจากการจำหน่ายเลยจากการขายสินค้าผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับโดยการ capture หน้าจอโดยการก๊อปภาพต่างๆแล้วก็ส่งรายละเอียดของ Product ไปให้กับคนที่สนใจซื้อสินค้าของคุณเนี่ยเมื่อเขาสั่งผ่านไลน์ผ่านอะไรของคุณมาก็ตามครับคุณก็มาสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันโดยค่า CB ก็คือเงินส่วนลดคืนกลับของคุณเนี่ยก็จะโชว์ขึ้นมาทันที จริงไหมครับเราก็จะสะสมค่า Credit Back หรือว่า CB เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน หรือนะครับวันนี้คุณแค่เปลี่ยนที่ซื้อเปลี่ยนที่ช้อปปิ้งซึ่งปกติคุณต้องไปซื้ออยู่แล้วร้านสะดวกซื้อไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันไม่ว่าจะเป็นสบู่ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวต่างๆนะครับเราไปซื้ออยู่แล้วร้านสะดวกซื้อหรือไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าต่างๆเราแค่เปลี่ยนที่ซื้อมาช้อปปิ้งผ่านแพลตฟอร์ม EBA Application ในตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ ทันทีที่คุณช้อปปิ้งคุณก็จะได้เงินส่วนลดคืนกลับที่เราเรียกว่า CB หรือว่า Credit Back จริงไหมครับเมื่อเราได้เครดิต Black สะสมนะครับมาจนถึงในระดับ 1,500 บาท 1,700 บาทหรือ 1,800 บาทคุณสามารถนำเครดิต Black ตรงนั้นมาเปิดแพ็กเกจการลงทุนได้เลยมาเปิดแพ็กเกจการลงทุนได้เลยนี่เป็นการเริ่มต้นธุรกิจที่ใช้เงิน0 บาทจริงๆเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนไม่มีเงินลงทุนจริงๆแต่ผมบอกเลยว่าน้อยมากนะฮะน้อยมากเพราะคนส่วนใหญ่สามารถลงทุนได้โดยวงเงินในการเริ่มต้นในการลงทุนมาเป็น เจ้าของตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ของเราใช้เงินอยู่ที่ 1,500 บาทเนี่ยคนส่วนใหญ่สามารถลงทุนได้แต่คนบางคนเนี่ยไม่กล้าที่จะเริ่มต้นในการใช้เงินตัวเองในการลงทุนนะครับหรืออาจจะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาอยู่นะครับเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแพลตฟอร์มตัวนี้ผ่านลิงก์ผู้แนะนำนะครับโดยคุณสามารถนำ product ซึ่งอยู่ในตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ของเราเนี่ยไปจำหน่ายนะครับแล้วคุณก็มาสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันของคุณนะครับโดยคุณจะได้เงินส่วนลดคืนกลับสะสมนะสะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเมื่อเงินส่วนลดคืนกลับสะสมขึ้นมาเรื่อยๆหรือคุณอาจจะเปลี่ยนที่ซื้อจากการไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อต่างๆจากการไปซื้อที่ห้างสรรพสินค้าต่างๆคุณมาช้อปปิ้งผ่านแพลตฟอร์ม EBA Application เราก็ได้เงินส่วนลดคืนกลับสะสมมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆเราก็จะเรียกว่า CB จริงไหมครับเมื่อถึงจุดที่เราสามารถมีเงินเพียงพอในการที่จะเปิดแพ็กเกจการลงทุนเพราะแพ็กเกจการลงทุนของเราในการเป็นเจ้าของตลาดช้อปปิ้งออนไลน์นะครับใน Market 2 หรือว่าตลาดที่ 2 ของเราใช้เงินขั้นต่ำเพียง 1,500 บาทเท่านั้นเองนะเราก็อาจจะไม่ได้เริ่มต้นในการใช้เงินตัวเองลงทุนแต่เราเริ่มต้นจากการสะสมเครดิต Black หรือว่าเงินส่วนลดคืนกลับของเราเนี่ยสะสมนะครับแล้วก็ใช้เงินตรงนั้นมาเปิดแพ็กเกจการลงทุนได้เลย นะครับนี่คือข้อดีนะนี่คือข้อดีของการที่ใช้เงิน0 บาทจริงๆนะครับในการที่จะเป็นที่จะเริ่มต้นธุรกิจนะโอเคใครคิดว่าข้อดีข้อนี้เหมาะสำหรับบางคนบางกลุ่มที่ยังไม่มั่นใจหรือยังไม่มีรายได้นะครับกดหัวใจรัวๆมากดหัวใจรัวๆมาเลยนะครับนะให้กำลังใจสำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจแบบง่ายๆนะครับที่เขาบอกว่าใช้เงินแบบ0 บาทในการลงทุนเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะฮะกดเลข0เข้ามาไอ้กดหัวใจรัวๆมาเลยกดหัวใจรัวๆมาเลยนะฮะก็คือใช้เงิน0 บาทเนาะใช้เงิน0 บาทนะครับโอเคแต่ถ้าบางท่านนะครับและตอนนี้ส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือว่าสนใจนะสนใจในการที่จะเป็นเจ้าของตลาดช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเริ่มต้นเปิดแพ็กเกจนะครับว่าเปิดบิลจำหน่ายตัวแทนเนี่ยเปิดบิลตัวแทนของเราเริ่มต้นใช้เงินเท่าไหร่นะครับเราใช้เงินขั้นต่ำสุดนะครับก็คือแพ็กเกจละ 1,500 บาทนะฮะแพ็กเกจละ 1,500 บาทนะครับซึ่งถามว่าแพ็กเกจ 1,500 บาทเนี่ยใช้เงินเยอะไหมเงิน 1,500 บาทเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ได้เยอะนะครับจนเกินไปนะครับซึ่งถ้าพูดถึงการลงทุนในการที่จะเข้ามาทำธุรกิจในการเปิดบิลสินค้า 1,500 บาทนะครับหรือเราอาจจะเลือกแพ็กเกจในราคา 1,700 บาทหรืออาจจะเลือกแพ็กเกจในราคา 1,800 บาทนะครับแต่ ขึ้นอยู่กับ Product นะขึ้นอยู่กับ Product ที่คุณ ที่คุณเลือกนะขึ้นอยู่กับ Product ที่คุณเลือกนะครับอันนี้ก็คือตัวลงทุนแล้วนะครับหลายท่านที่ฟังไลฟ์ผมในวันนี้นะครับใครที่เปิด PR Package และเพิ่งเปิดมาแล้วนะครับเป็นนักธุรกิจระดับ PR เนาะก็คือลงทุน 1,500 1,700 1,800 เนี่ย คุณเป็นนักธุรกิจระดับ PR แล้วนะครับนะที่ลงทุนเริ่มต้นเป็นเจ้าของตลาดช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยฮะใครเป็น PR แล้วบ้างนะครับให้พิมพ์คำว่า PR เข้ามานะครับเป็นตัวแทนจำหน่าย PR นะครับพิมพ์คำว่า PR เข้ามานะครับก็คือเราลงทุนแล้วนะครับเปิดแพ็กเกจ 1,500 บาทแล้วเปิดแพ็กเกจ 1,700 บาทแล้วเปิดแพ็กเกจ 1,800 บาทแล้วนะครับแล้วก็รับผลิตภัณฑ์เราส่งฟรีไปให้ถึงบ้านคุณแล้วนะครับนี่คือเปิดบิลตัวแทน PR ผมเรียกว่าเปิดบิลตัวแทน PR นะครับใช้เงินที่ไม่ได้เยอะนะฮะใช้เงินที่ไม่ได้เยอะนะครับใครที่เพิ่งเปิดบิล PR ไปนะครับและเป็นตัวแทน PR ให้พิมพ์ PR เข้ามาได้เลยนะครับให้พิมพ์ PR เข้ามาได้เลย นะครับมีหลายท่านเหมือนกันนะครับที่เปิดบิล PR มาเรียบร้อยแล้วนะครับมีหลายท่านเหมือนกันนะครับ ทีนี้การเป็นนะฮะ การเปิดบิล PR การเปิดแพ็กเกจ PR เนี่ยนะครับมันมีข้อดีอะไรบ้างในฐานะที่ท่านเป็นนักธุรกิจของเราแล้วในระดับ PR นะครับตัวแทนจำหน่าย PR อย่างแรกเลยนะครับก็คือท่านได้รับสินค้าอยู่แล้วจริงไหมครับนะซึ่งได้รับสินค้าที่มีคุณภาพนะฮะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพอยู่แล้วจัดส่งฟรีถึงบ้านท่านนี่คือท่านเปิดบิล 1,500 นะ ท่านได้รับสินค้านะส่งสินค้าถึงบ้านท่านละนะครับอย่างที่2ที่ท่านจะได้รับก็คือ eBar Link นะ eBar Link ก็คือเราสามารถไปเอา eBar Link ในแอปพลิเคชันแหละครับนะถ้าเรายังไม่เข้าใจว่าไปเอาตรงไหนลองสอบถามคนที่ส่งลิงก์มาแนะนำท่านดูนะครับท่านสามารถไป Copy eBar Link นะครับเพื่อที่จะเริ่มต้นในการสร้างธุรกิจได้เลยเพื่อเริ่มต้นในการสร้างเงินได้เลยสร้างรายได้ได้เลยนะครับอันนี้ท่านได้รับ eBar Link นะครับ แล้วท่านจะได้รับผลประโยชน์อะไรท่านจะได้รับผลประโยชน์อะไรในส่วนของนักธุรกิจระดับ PR ท่านจะได้รับผลประโยชน์อะไรนะครับกรณีที่ท่านมีการแชร์ลิงก์นะฮะแชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนๆของท่านไม่ว่าเพื่อนๆของท่านจะอยู่ที่ประเทศไทยประเทศลาวหรือว่ากัมพูชานะครับเมื่อเราเปิดเป็น eBar Inter เราสามารถแชร์ลิงก์นะครับเราเป็นคนไทยสามารถส่ง eBar Link ไปชวนคนลาวได้เราเป็นคนไทยสามารถส่ง eBar Link ไปชวนคนกัมพูชาได้ให้เขาดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันของเราเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันของเราได้ นี่คือข้อดีนะครับของการลงทุนเปิด PR Package เป็นตัวแทนจำหน่ายระดับ PR นะครับซึ่ง คนลาวก็เหมือนกันคนลาวก็เหมือนกันสามารถส่งลิงก์มาชวนคนไทยได้เหมือนกันคนลาวสามารถส่งลิงก์นะครับมาชวนคนกัมพูชาได้เหมือนกัน นะครับอันนี้คือเราได้ eBar Link เพื่อเริ่มต้นในการขยายธุรกิจนะครับผลประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรครับในกรณีที่คนที่ดาวน์โหลดนะครับผ่านลิงก์ของเราคนที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราถ้าเกิดเขาไปช้อปปิ้งนะถ้าเขาไปซื้อสินค้า ที่อยู่ในตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ ถ้าคนไทยก็ซื้อสินค้าในช้อปปิ้งออนไลน์ของไทย ถ้าคนลาวก็ซื้อสินค้าในตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ของลาว ถ้าคนกัมพูชาก็ซื้อสินค้าในตลาดช้อปปิ้ง ของคนกัมพูชา แต่เราในฐานะที่เราส่งลิงก์ให้เขาดาวน์โหลดเข้ามา เราจะได้ค่าโปรโมทสินค้าครับ เราจะได้ค่าโปรโมทสินค้า นะครับ ซึ่งเข้าในรูปแบบของ Cash Pay หรือว่า CP นะฮะ Cash Pay หรือว่า CP ยกตัวอย่าง วันนี้ถ้าคุณเปิด PR นะครับ คุณได้สินค้ามาลองทานแล้วนะครับ เป็นสินค้าทดลองทานแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณก็ไปเอาลิงก์ในระบบแอปพลิเคชันของเรา สามารถเริ่มแชร์ลิงก์ให้เพื่อนที่ประเทศไทย สามารถเริ่มแชร์ลิงก์ให้เพื่อนที่สปป.ลาว สามารถแชร์ลิงก์ให้เพื่อนที่กัมพูชา ทันทีที่มีคนดาวน์โหลดเข้ามา เราจะเห็นในระบบแอปพลิเคชันของเราเลยครับ ว่าประเทศไทยดาวน์โหลดมากี่คน ลาวดาวน์โหลดมากี่คน กัมพูชาดาวน์โหลดมากี่คน อันนี้ผมพูดถึงขั้นเปิดที่ eBay Inter แล้วนะครับ เปิดที่อินเตอร์แล้ว เปิดที่นานาชาติแล้วนะครับ ตอนนี้เฉพาะไทยก่อน แต่หลังวันที่ 30 เราสามารถส่งลิงก์ไปชวนคนลาวได้ นะครับ และก็ทันทีที่คนที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราไปซื้อสินค้านะครับในตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ เราจะได้ค่าโปรโมทสินค้า เราจะได้ค่าโปรโมทสินค้า แต่ถ้าเขาไม่ซื้อสินค้าล่ะ ถ้าเขาไปใช้บริการร้านค้าล่ะครับ เช่นเข้าสปาฟิตเนสร้านอาหาร ถ้าเขาเข้าเขาใช้บริการเขาได้เงินส่วนลดคืนกลับ แต่เราได้ค่าโปรโมทร้านค้าครับ เราได้ค่าโปรโมทร้านค้า ในฐานะที่คุณเป็นนักธุรกิจ PR คุณได้ค่าโปรโมทร้านค้า ซึ่งจะโชว์ให้เห็นผ่านแอปพลิเคชันเลย จะโชว์ให้เห็นผ่านหน้าแอปพลิเคชันเลย รายได้ตรงนี้จะโชว์และจ่ายวันต่อวัน เข้าบัญชีของคุณวันต่อวัน สมมุติว่าโชว์วันนี้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันของคุณเลยโชว์ด้านหน้าแอปพลิเคชันของคุณเลยนะครับ พรุ่งนี้นะครับช่วงบ่าย3ถึง3ทุ่มเนี่ยเราจะจ่ายเข้าบัญชีของท่านกรุงไทย ไทยพาณิชย์กสิกรไทย ยกตัวอย่างอีกครั้งนะครับ ถ้าท่านมี eBar Link นะครับ แล้วท่านใช้กระบวนการในการเชิญชวนโปรโมทหรือยิง ad ยิงโฆษณาก็แล้วแต่ แล้วมีคนดาวน์โหลดเข้ามาผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านลิงก์ของท่านเข้ามาในแอปพลิเคชันของท่าน แล้วคนเหล่านี้นะครับได้รับการโปรโมทให้มีการซื้อสินค้าในตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ ได้มีการรับโปรโมทให้มีการเข้าไปใช้บริการร้านค้า ในช้อปปิ้งออนไลน์ของเรา หรือโทษในแอปพลิเคชันของเราเนี่ย เราจะได้ค่าโปรโมทสินค้า เราจะได้ค่าโปรโมทร้านค้า ซึ่งตรงนี้จ่ายทุกวัน จ่ายทุกวันนะครับ อีกครั้งเนาะเพราะผมอยากจะขยายแล้วก็เจาะลึกตรงนี้นะครับ ใครมีคำถามแล้วก็มีข้อสงสัยพิมพ์ถามมาได้เลยนะ ใครมีคำถามและมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์ถามได้เลยนะครับ สมมุติคุณส่งลิงก์ไปชวนคนลาวนะฮะไปชวน พี่น้องของเราที่สปป.ลาวเนี่ยดาวน์โหลดมา 20 คน เป็นคนลาวดาวน์โหลดมา 20 คนมาอยู่ในแอปพลิเคชันของเรา ทั้ง 20 คนเนี่ยถ้าเขาไปซื้อสินค้า หรือใช้บริการร้านค้าในแอปพลิเคชัน เราจะได้ค่าโปรโมทสินค้าและโปรโมทร้านค้า โชว์เป็นรายวัน นะครับ แล้วก็จะเข้าบัญชีในวันต่อไป เข้าบัญชีในวันต่อไปนะครับ นี่คือผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะครับสำหรับ ตัวแทนจำหน่าย PR ซึ่งลงทุนเข้ามาเปิดแพ็กเกจ 1,500 บาทครับ คุณได้เป็นเจ้าของตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ทุกประเทศที่เราขยายไปถึง วันนี้ถ้าเราขยายไป 3 ประเทศไทยลาวกัมพูชา คุณก็เป็นเจ้าของตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ 3 ประเทศ แต่ถ้าเราขยายไปที่เวียดนามมาเลเซียอินโด คุณก็จะเป็นเจ้าของตลาดช้อปปิ้งออนไลน์เพิ่มมากขึ้น คุณสามารถที่จะส่งลิงก์ครับในการที่จะชวนเขาดาวน์โหลดเข้ามา บางคนนะครับก็ตั้งคำถามว่าถ้าเกิดชวนคนที่กัมพูชา แล้วมีปัญหาเรื่องภาษา นะครับ เรามีstaff service นะครับก็คือคอยบริการในเรื่องของการตอบคำถามด้านภาษาของประเทศนั้นๆ เพื่อช่วยเหลือนะครับทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับ มีคนถามเข้ามาครับว่าในส่วนของ EBA Application ของประเทศลาวใช้ภาษาอะไรนะครับ ภาษาที่ใช้ที่ประเทศลาวนะครับ เราใช้ 3 ภาษานะครับ คือแอปพลิเคชันเป็นภาษาลาว แต่สามารถใช้ภาษาไทยได้ด้วย แล้วก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับ ส่วนไทยใช้ 2 ภาษานะครับ คือไทยกับอังกฤษ ส่วนกัมพูชาใช้ 2 ภาษานะครับ ก็คือ โทษกัมพูชาเนี่ยใช้ภาษา อังกฤษนะครับ กัมพูชาใช้ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้คือตัวแพลตฟอร์มตัว EBA Application ในกรณีที่คุณเป็นตัวแทนจำหน่าย PR ในกรณีที่คุณเป็นตัวแทนจำหน่าย PR ทีนี้ผลประโยชน์อีกอย่างที่คุณจะได้รับคืออะไร ในกรณีที่ลูกค้าของเราที่ดาวน์โหลดเข้ามา ถ้าเกิดว่าเขาสนใจที่จะเปิดแพ็กเกจเหมือนกับเรา สนใจที่จะเปิด PR แพ็กเกจเหมือนกับเรา เราในฐานะ PR เราจะได้ค่าโปรโมทการสมัครครับ เราเรียกว่าค่าโปรโมทการสมัครครับ 300 บาทต่อคน ถ้าวันนี้มีคนสมัครเข้ามาผ่านแอปพลิเคชันของเรานะครับ ทุกประเทศรวมกัน 50 คน 1 วันนี้ 50 คน ก็เอา 50 คนคูณด้วย 300 ได้เลย แสดงว่ารายได้ของเราโชว์ทันทีเท่าไหร่ครับ 15,000 บาท เขาเรียกว่าค่าโปรโมทการสมัคร อีกครั้งนะครับ วันนี้ใครที่เปิดแพ็กเกจ PR ไว้ คุณจะมีผลประโยชน์คือ คุณได้ค่าโปรโมทสินค้า คุณได้ค่าโปรโมทร้านค้า และคุณได้ค่าโปรโมทการสมัคร ก็คือค่าโปรโมทการสมัครนี่300 บาทนะ300 บาทต่อคนนะ300 บาทต่อคน นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับ นี่คือสิทธิต่างๆ ที่คุณจะได้รับโดยการลงทุนเริ่มต้นธุรกิจที่ยังอาจจะยังไม่มั่นใจมาก ขอเป็นแค่ตัวแทนจำหน่ายก่อน อาจจะเริ่มต้นซึ่งตรงนี้ครับเราอาจจะสร้างรายได้อยู่ที่ประมาณหลักนะครับ3-4 พันต่อวันได้ หรือหลักหมื่นต่อวันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับ คุณสนใจที่จะเริ่มต้นในการขยายธุรกิจหรือว่าสร้างธุรกิจแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งจะเข้าสู่ตลาดที่3นะฮะตลาดที่ 3 เราเรียกว่า Network Market นะครับ แน่นอนครับ ถามว่าตลาดที่ 2 ต่างกับตลาดที่ 3 อย่างไร ตลาดที่ 3 นะครับ เราสามารถขยายสาขาได้ด้วยตัวเราเอง วันนี้ครับแน่นอนถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่าย PR นะครับคุณอาจจะมีรายได้ที่เกิดจาก Active Income ก็คือลูกค้าของเราซื้อสินค้าหรือใช้บริการร้านค้านะครับหรืออาจจะสมัครเข้ามาเราก็จะมีรายได้นะครับในส่วนของทางลูกค้าตรงของเราจริงไหมครับแต่เราไม่สามารถขยายสาขาได้ แต่วันนี้ถ้าคุณเปิดแพ็กเกจในส่วนของตลาดที่3นะครับคุณก็จะได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับและก็เป็นสามารถที่จะขยายนะครับสาขาของคุณได้ รูปแบบที่เราขยายนะครับเราขยายในรูปแบบ personal franchise คือการขยายสาขาในรูปแบบบุคคลนะครับซึ่งถามว่าเราสามารถชวนเพื่อนที่กัมพูชาให้ขยายสาขาต่อจากเราได้ไหมได้ครับเราสามารถชวนเพื่อนที่สปป.ลาวให้ขยายสาขาต่อจากเราได้ไหมได้ครับซึ่งการขยายสาขาตรงนี้นะครับเราได้นำคำนวณผลประโยชน์ในรูปแบบของแผนแบบ binary นะครับในรูปแบบแผนแบบ binary นะครับซึ่งถูกต้องตามกฎหมายแบบ 100% นะครับมีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายแบบ 100% เพราะฉะนั้นในแพลตฟอร์ม EBA Application เนี่ยจะมีข้อกฎหมาย2ฉบับควบคุมไว้อย่างถูกต้องนะครับ 1. การจดตลาดแบบตรงก็คือในตลาด1ตลาด2 2. การจดตลาดแบบขายตรงครับจะอยู่ในตลาด3แต่ทุกรูปแบบการตลาดมาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียว ทุกรูปแบบการตลาดมาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวนะครับอันนี้คือข้อดีของมันนะนี่คือข้อดีของมันถามว่าวันนี้นะครับผลประโยชน์สูงสุดถ้าคุณเป็นนะครับเขาเรียกว่าซื้อแพ็กเกจเพื่อจะเป็นเจ้าของ ลิขสิทธิ์นะครับเจ้าของแพลตฟอร์ม EBA Application แบบสมบูรณ์แบบนะครับครบผลประโยชน์ครบ 100% นะครับตำแหน่งแพ็กเกจของเราก็คือการเปิดแพ็กเกจที่ VIP นะแพ็กเกจ VIP เนี่ยคุณจะได้รายได้ทั้งตลาด1ตลาด2และก็ตลาด3และที่สำคัญคุณเป็น VIP คุณสามารถที่จะขยายธุรกิจไปประเทศไหนก็ได้ นะครับและที่สำคัญคือ VIP มีข้อดีอย่างหนึ่งครับ เราจะได้ค่าโปรโมทการสมัครครับจากปกติเราได้300เราจะได้เป็น800บาทเลยนะครับกรณีที่นะครับเราเป็น VIP เราส่งลิงก์ไปเชิญเพื่อนนะฮะเราส่งลิงก์ไปเชิญเพื่อนนะครับไม่ว่าประเทศไหนก็ตามนะครับถ้าเขาสมัครเข้ามาเป็นแค่ตัวแทน PR นะคือลงทุนแค่ 1,500 แต่เราได้ค่าโปรโมทการสมัคร800 บาท สมมุติถ้าวันนี้ครับวันเดียว3ประเทศมีคนสมัครผ่าน ลิงก์ของท่านผ่านแพลตฟอร์ม EBA Application 100 คน 100 คนนะครับถ้าท่านเป็น VIP ท่านจะมีรายได้ค่าโปรโมทการสมัคร800 บาทต่อคนก็เอา800 บาทคูณ100 คนครับวันนั้นเราจะมีรายได้โชว์ขึ้นมาทันที 80,000 บาทนะครับนี่คือรายได้ส่วนหนึ่งนะของ VIP และ VIP ยังรับรายได้จากการขยายธุรกิจอีกรับรายได้จากการขยายที่เป็นลิขสิทธิ์อีกวันนี้นะครับ คุณมีสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว แต่คุณสามารถมีกิจการของคุณทุกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว กัมพูชา และคุณสามารถเช็คผลประกอบการของคุณนะฮะ อยู่บนสมาร์ทโฟนได้เลย ว่ารายได้ตลาดหนึ่งของเราที่เกิดจากค่า CP เนี่ยโชว์วันนี้เท่าไหร่ เกิดจากค่าโปรโมทการสมัครโชว์วันนี้เท่าไหร่ เกิดจากการขยายลิขสิทธิ์นะครับตามรูปแบบแผนธุรกิจของเราเนี่ยเท่าไหร่ นะครับที่ผมมักจะบอกทุกท่านเสมอนะครับว่าเราสามารถสร้างทรัพย์สินบนสมาร์ทโฟน แล้ววันที่ทางแพลตฟอร์ม EBA Application ของเรานะครับขยายไปจำนวนประเทศมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเป้าหมายหรือ vision ที่เราวางไว้เนี่ยเราต้องการกระจายไปทั่วโลก เราต้องการสร้างทรัพย์สินบนสมาร์ทโฟนภายใต้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า EBA Application ของบริษัท FMP หรือว่า Food Magic Plus เนี่ยขยายไปทั่วโลกครับ ซึ่งผมมองว่านี่คือโอกาสที่สำคัญ นี่คือวันนี้ท่านมาฟังโอกาสผมรู้ผมเชื่อนะครับว่าห้องนี้คือคนใหม่แล้วก็ท่านมาฟังโอกาส แล้วโอกาสอย่างเดียวไม่พอวันนี้ผมพยายามพูดถึงความเป็นไปได้นะครับแล้วเราคุยกันตั้งแต่ไลฟ์สดครั้งที่แล้วว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นธุรกิจแบบนี้ทำไมต้องเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายคนเริ่มไม่ชอบเริ่มเบื่อ เริ่มจากเขาเรียกว่าอาจจะเคยล้มเหลวล้มเลิกจากแพลตฟอร์มเดิมๆมา แต่วันนี้ผมมาดูนะครับในส่วนของทางแพลตฟอร์มนะครับรูปแบบใหม่ล่าสุดในส่วนของทางแพลตฟอร์ม EBA Application ภายใต้บริษัท FMP นะครับด้วยรูปแบบที่เราเน้นในการให้ก่อนได้ก่อนรับ ก็คือคุณดาวน์โหลดเข้ามาแบบฟรีๆแล้วถ้าคุณไม่ทำธุรกิจกับเราไม่เป็นไรนะครับคุณแค่มาใช้บริการในเรื่องของปรึกษาสุขภาพแบบฟรีๆได้เลย นี่เขาเรียกว่าเราให้ก่อนนะครับเราให้ก่อนต่อให้เขาไม่ทำธุรกิจก็ไม่เป็นไรครับ แต่อย่างน้อยถ้าเขาซื้อสินค้าในตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ของเรา หรือเข้าบริการร้านค้าในตลาด shop service ของเราเนี่ยเขายังได้เงินส่วนลดคืนกลับ นะครับนี่เขาเรียกว่าเราให้เขาก่อนนะครับแต่ถ้าเขาสนใจที่จะทำธุรกิจ เราก็เปิดโอกาสโดยการเริ่มต้นธุรกิจที่แบบไม่มีความเสี่ยงเลย ก็คือเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินแค่ 1,500 บาทนะครับซึ่งเราก็ได้สินค้าไปด้วย คุณก็ได้สินค้าไปด้วยจริงไหมครับ มันก็เป็นโอกาสบวกกับความเป็นไปได้